สวัสดีค่ะคุณโจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับกวาง
วันนี้คุณโจมีเคสอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
ก็เคสนี้เป็นเคสมะเร็งนะครับของ
ค่ะ
นักบินที่ส่งเห็นรูปเนาะ
อืม
เห็นรูปที่ส่งไปในกลุ่มนะครับ เป็นเคส
ค่ะ
ของทีมงานที่เชียงใหม่ นะครับ
อืม
ที่ว่า พี่ท่านนี้ก็เป็นคนที่กินตัวของอูมิกินผลิตภัณฑ์เจลของเรา มานานเกือบ10 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
คือสั่งเรื่อยๆสั่งเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาก็
ค่ะ
มีสามีเขาเป็นผู้หญิงเนาะสามีเป็นฝรั่งเขาก็เชื่อถือผลิตภัณฑ์เรามานานละ
ค่ะ
อันนี้ก็มีเพื่อนสนิทเป็นนักบิน เป็นนักบินของการบิน ยักษ์ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นมะเร็งระยะ4แล้วเนาะไปถือว่าไปที่ตับ
อืม
แล้วที่ปอด
ค่ะ
มันก็แบบเหมือนเริ่มแพร่กระจายนะครับ
ค่ะ
รักษากับโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ก็ใช้เรียกว่า คีโมแบบ target นะครับ แบบเป็นยาแบบคีโมชนิดแบบ targeting ก็คือหมายความว่า ไปเฉพาะเจาะจงเฉพาะจุดเลย ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีใหม่มันแพงมากเลย จ่ายเดือนละ
อืม
250,000 ค่ายา
อืม
<chuckles> คือมันเรื่องปกติ คือถ้าเราทำการคีโมอะไรทั่วไปเนี่ย ที่มันจะยาทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีผลข้างเคียงสูงนะครับ ก็คืออาจจะแบบแพ้คีโม
ค่ะ
อาเจียนอ้วกเลือดตกอะไรแบบเนี้ย แต่พวก
ค่ะ
targeting คีโมก็คือพวกยาเฉพาะที่มันมีการวิจัยใหม่ๆเนี่ย ราคามันจะสูงมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นของใหม่นะครับ คราวนี้ นักบินท่านนี้ก็มีเงินเยอะนะครับ ก็จ่ายไป 4-5 ล้านบาทนะ
อืม
ครับ คือรักษาก็น่าจะมาเป็นปีนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นรูปเดี๋ยวผมอาจจะส่งรูป
ค่ะ
พี่ท่านนั้นนะครับ ก็พอดีพี่ท่านนี้เขาก็ส่งรูปมา คือก่อนทานเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วแบบ
ค่ะ
ช่วย คือพี่ ที่สนิทกับผมเนี่ย ที่เขากินประจำเนี่ยเขาสนิทมากก็คะยั้นคะยอทานเถอะ
อืม
ก็ทานร่วมกับการรักษาไปก็น่าจะดีกว่า
ค่ะ
เขาก็ไม่เอาเพราะว่าเขาแบบ คิดว่าดีที่สุดแล้วก็คือเลือกยาแพงอะไรเงี้ยครับ
อ
อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วคือ
ืม
จ่ายแพงแต่ก็ยังทรุดลงทรุดลงนะครับก็
อื ม
ผอมลงผอมลงน้ำหนักลดลง คราวนี้ก็เลยแบบ
ค่ะ
ยอมละ ยอมก็เลยโทรมาหาพี่ที่กินประจำเนี่ยว่า จัดให้หน่อยคือไม่ไหวแล้วตอนนี้วีคมากเลย คือแบบ
ค่ะ
แอมากผอมมากกินอะไรไม่ลงละ
อืม
ผมก็เลยบอกโหพี่ก็เป็นหนักระยะ4เลยเหรอ งั้นขออูมิ8ซองต่อวันได้ไหม
อืม
ก็จัดแบบบอกว่าขอจัดเต็มเพราะเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องกำลังทรัพย์เลยนะครับ
ค่ะ
เขาจ่ายเรื่องยา 250,000 เนี่ยเขาเรียกว่าเขา กะหายอะคือกะแบบ อยากกลับมาปกติอะครับคราวนี้
ค่ะ
UMI 8 ซอง เอ็กโซ2ซองมิน2 ซอง
ค่ะ ค่ะ
กรีน1ซองฮาร์ท1ซองนะครับ
อืม
คือกินหลายสีเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตัวเขาแบบพร้อมกินก็กินแบบนี้ประมาณ2เดือนแล้วนะครับก็สั่งทีหนึ่ง
ค่ะ
12กล่อง 1x 12กล่อง 1x
ค่ะ
ล่าสุดที่ส่งไปก็คือ มีน้ำมีนวลคือมีแรงลุกขึ้นยืนเดินได้ครับ
ค่ะโอ้เห็นภาพแล้วชัดเจนมาก
มีก่อนหน้านี้คือหมดแรงนะครับอันนี้ก็คือมีน้ำมีนวลแล้วก็สดชื่นขึ้น แต่มะเร็งมันก็ยังคงเป็นอยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องไปตรวจภายในดูว่าค่ามะเร็งอะไรจะดีไหมเดี๋ยวคงต้องรอข่าวดีอาจจะตรวจื
อ ม
แต่ก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีกว่าของพี่ที่เป็นนักบินท่านนี้ดีขึ้นมากๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักขึ้นมาอีก5โลอะไร
ใช่
ก็เลยบอกว่า
ดูหล่อเลย
หน้าตาจาก
ดูแบบสดใสหล่อกว่าเดิมมากเลยค่ะ
กระดูกอะไรเนี่ย ก็เลยฝาก